สวัสดีครับ มาอยู่กับ โป <coughs> รโมชั่นที่แบบ perfect ที่สุด เร้าอารมณ์ที่สุด โตต้าไอ้ไม่ใช่ MITSUBISHI TRITON นะฮะ TRITON MITSUBISHI TRITON cab นะฮะ ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง สองจุดสี่ เบนซินนะฮะ จะเบนซินหรืออะไรก็ช่าง แต่ว่าถ้าเกิดมันบรรทุกได้ มันก็คือรถบรรทุก ที่เป็น cab และอีกอย่างหนึ่ง ก็เหมือนคุณซื้อรถเก๋งเครื่องเบนซินน่ะรถเก๋งมันก็เครื่องเบนซินกระบะเครื่องเบนซินก็ไม่ยาก ก็ไม่แตกต่าง แต่ที่แตกต่างคืออะไรรู้ป่ะ ถ้าลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วดูคลิปให้จบนะ ไม่ต้องจบหรอกเดี๋ยวผมพูดคำเดียวเลยผ่อน สามพันสามร้อย บาท เดือนละ สามพันสามร้อย บาท ได้ยินไหม ใครจะทำแบบผม ผมนี่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคสุดแล้ว ใครติดตามนะฮะหงายท้องทุกราย ดูล้อขอบสิบเจ็ดรอรอ ไม่ได้จัดทรงนะเดิมๆสิบเจ็ดเดิมๆนะฮะไปดูเครื่องกัน และอีกอย่างหนึ่งรถผมสวยเดิมนี่ ด้านหน้าเดิมมาร์คเดิมๆอย่างนี้เรียกว่าเดิมแล้ว เดิม นี่ เก่าเดิม นะฮะ เก่าเดิม เครื่องนิ่งๆ <coughs> ไม่ยอมกินน้ำก่อนพูด เครื่องนิ่งๆ ฝากระโปรงเดิมๆ iPhone มันจะชัดนิดนึงนะฮะเสียงลำโพงจะชัดมาก จะชัดกว่าปกติ สิบเท่าเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นเชื่อจริงตัวจริงแล้วก็ไม่ดังมากนะฮะไม่ดังแบบใน iPhone ผมเคยเปิดฟังแล้ว ดังมาก ดังจนแบบเหมือนเครื่องแบบมีปัญหาแต่ไม่ใช่นะฮะเพราะว่า iPhone สมรรถนะ สมรรถนะเขาสูง นะฮะในการ วิดีโอนะครับเดี๋ยวไปดูรอบคันกัน เราขาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนี่ถูกนะโน่นคันนู้นน่ะราคาเก่าขายแล้วผมขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ทีนี้ปรับราคาลงอีกสงสารลูกค้า อันนู้นผ่อน อ่าอันนู้นขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อย ก็ยังถูก ผมลดลงมาให้อีกเหลือ สามพันสามร้อย ลดไปให้ห้าร้อยต่อเดือนผมขาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบเอ็ด ไม่ได้เก่านะล้อเลื้อหล่อ <coughs> มองข้าง โครเมียม นะฮะภายนงภายในสะอาด นะครับภายนงภายในสะอาด รถเป็นเกียร์ธรรมดานะครับปี สองพันสิบเอ็ด สามพันสามร้อย บาท สามพันสามร้อย บาทจะย้ำอยู่อย่างเงี้ยกระจกไฟฟ้านะครับมองข้างปรับไฟฟ้านะครับโธ่ อะโธ่ ไม้แสนแปดครับ เครื่องเบนซิน สองจุดสี่ นะฮะย้ำละเอียดรอบหมดผ่อน สามพันสองร้อย บาท สามพันสามร้อย บาท นะฮะ สามพันสามร้อย บาท สามพันสามร้อย บาทเป็นแคปนะครับ เป็นแคปนั่งได้ นั่งได้ นั่งได้ หลายคนนะครับขนของได้แม็กไลเนอร์มีพร้อมนะครับแม็กไลนงแม็กไลเนอร์มีหมดยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณจะได้ของดีๆถูกๆไม่เอาเปรียบพวกคุณ แต่ผมแบบโคตรเครียดเลยลูกค้าบางคนนี่แบบ เราแบบดีสุด ขายของให้ผ่อนถูกสุดๆก็ยังจะเรื่องมากใครที่รู้ตัวว่าเรื่องมากเนี่ยผมขอร้องเลยนะฮะไม่ต้องมานะครับถ้าเออตัวเองแบบอีโก้สูงแบบ โอ้โห พี่ครับผมไม่ผ่อน สามพันสามร้อย บาทแต่แบบโอ้โหผมเห็นหลายคนแล้วมาแบบซื้อรถคันละไม่เกินแสนของผมเนี่ยแสนต้นๆของผมเนี่ยโอ้โหแม่งดูยันดาวอังคาร แม่งคือแบบโอ้โห มึงมาดูรถป้ายแดงหรือไงวะ เออผมงงมากเลยคือแบบนู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นู่นนิดนี่หน่อยโอ้โห รถไม่ชนไม่คว่ำแต่ว่าโอ้โหรายละเอียดสูงมาก ผมขอร้องเลยนะฮะเดี๋ยวเสียเวลาคุณผมผมขอโทษจริงๆนะฮะผมขอโทษแนะนำเลยว่าถ้าอีโก้สูงหรือแบบความรู้รอบตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเกือบจะเป็นเทพอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่ามาเลยฮะของผมของถูกนะฮะไม่ได้เนียบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าจะเนียบร้อยเปอร์เซ็นต์นู่นแหละฮะสี่แสนห้าแสนครับแคมรี่ผมเลยนะฮะ หกแสนโอ้แต่กว่าจะขายยาก รายได้ยากไตหานี่ผมขาย สามพันสามร้อย ดีกว่าใครๆก็เอา สามพันสามร้อย บาทผ่อนไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปซื้อมอเตอร์ไซค์กี่คันนะฮะ ผ่อน สามพันสามร้อย บาท 6 ปีนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน สองจุด สี่ เบนซินนะฮะใครไปติดแก๊สนี่สบายเลยโคตรประหยัดโลละบาท ถ้าแก๊สนะโลละบาทสองบาทแค่นั้น ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะอีโก้สูงไม่ต้องมานะฮะเรื่องเยอะก็ไม่ต้องมาฮะ <coughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ